คนที่สูบบุหรี่มานานควรทำสูตรชาสมุนไพรทำความสะอาดปอดภายในสามวันแชร์เก็บไว้เลยคนที่สูบบุหรี่มานานควรทำสูตรชาสมุนไพรทำความสะอาดปอดภายในสามวันในบทความนี้เราจะนำเสนอวิธีง่ายๆแต่มีประสิทธิภาพเกี่ยวกับการล้างปอดด้วยตัวคุณเองในเวลาเพียงสามวันหลายคนไม่เคยสูบบุหรี่เลยสักครั้งแต่พวกเขาก็ยังต้องทนทุกข์ทรมานกับปัญหาเกี่ยวกับปอดอย่างไรก็ตามบางคนที่สูบบุหรี่มายาวนานกลับไม่มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับปอดแต่อย่างใดในความเป็นจริงทุกสิ่งล้วนเป็นกรณีเฉพาะไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามบุหรี่ก็ยังคงสร้างสภาวะที่ย่ำแย่ให้กับปอดอยู่ดีวิธีนี้ไม่เพียงแต่ใช้ได้กับคนที่สูบบุหรี่เท่านั้นหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่สูบบุหรี่คุณก็ควรทำให้แน่ใจว่าปอดของคุณจะสะอาดจากสารพิษต่อไปนี้คือวิธีที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ภายในเวลาสามวันสองวันก่อนที่จะทำตามวิธีนี้คุณควรหยุดบริโภคผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมในตอนเย็นก่อนวันแรกของการลงมือปฏิบัติตามวิธีคุณจะต้องดื่มชาสมุนไพรหนึ่งถ้วยก่อนเข้านอนชาสมุนไพรหนึ่งถ้วยจะช่วยให้ลำไส้ของคุณกำจัดสารพิษออกไปนี่ถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเพราะปอดจะได้ไม่ทำงานหนักเกินไปในระหว่างกระบวนการล้างพิษขั้นตอนครั้นน้ำมะนาวสองลูกและนำมาผสมกับน้ำเปล่าสามร้อยมิลลิลิตรดื่มเครื่องดื่มนี้ก่อนอาหารเช้าหลังจากนั้นคุณต้องดื่มน้ำเกรปฟรุตหรือน้ำสับปะรดสดอีกสามร้อยมิลลิลิตรน้ำผลไม้ประกอบด้วยสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติซึ่งสำคัญสำหรับสุขภาพของปอดดื่มน้ำแครอทคั้นสดสามร้อยมิลลิลิตรระหว่างอาหารเช้าและอาหารกลางวันน้ำแครอทจะไปปรับปรุงความเป็นด่างของเลือดระหว่างมื้อกลางวันคุณควรดื่มน้ำสมุนไพรที่อุดมไปด้วยโพแทสเซียมสี่ร้อยมิลลิลิตรโพแทสเซียมคือหัวใจของการทำความสะอาดปอดต่อไปนี้คือสูตรของน้ำผลไม้หัวไชเท้าสามร้อยห้าสิบกรัมพริกสีเขียวสามร้อยห้าสิบกรัมวอเตอร์เครสสองร้อยกรัมและน้ำแตงกวาสามร้อยห้าสิบกรัมและคุณควรตบท้ายด้วยน้ำผักเหล่านี้สี่ร้อยมิลลิกรัมและดื่มน้ำแครนเบอรี่ก่อนเข้านอนอีกสี่ร้อยมิลลิกรัมระหว่างสามวันนี้นอกจากดื่มน้ำผลไม้แล้วคุณควรออกกำลังกายและนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยเพื่อทำให้ขบวนการล้างพิษดียิ่งขึ้นคุณสามารถอาบน้ำร้อนและแช่มันอย่างน้อยยี่สิบนาทีการปฏิบัติตามวิธีนี้อาจจะดูยากสักเล็กน้อยแต่คุ้มค่ากับการลงมือทำเพราะคุณจะรู้สึกทึ่งกับผลลัพธ์ที่คุณจะได้ภายในสามวัน
อย่าลืมส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ